โอเค วันนี้รีวิวไวไว by McYer TOY นำเสนอ ประตูวิเศษไปไหนก็ได้ ฮะของโดเรมอนนะครับ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่มาจาก ตัวที่เป็นภาพยนตร์นะครับ Stand by Me ภาคสองนะ นี่สีชมพู เป็นแบบนี้มากิ้งเกลี้ยง ก็ทางร้านแพ็คมาดีเลยนะครับ ใช้การกระแทกเป็นหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นด้วย ก็คงแบบ คงเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นเยอะ อ่านี่ เปิดประตูได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะ อ่า บานพับเป็นแบบอ่าบานสวิง ครับ รายละเอียดคือดีเลยนะ แบบใช้ได้เลย มีมีจุดที่ แบบไม่ไม่เนี้ยบอยู่หน่อยนึง ก็อันนั้นไม่ว่ากันแหละ เพราะว่า มันก็มาจากการผลิตอะเนาะ ก็ งานแบบนี้ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อ่านี่มีฐานมาให้ด้วยนะ ก็ติดตั้งง่ายๆ เสียบปุ๊บเข้าไป อ่า Made in China Made in China อ่ะ เรียบร้อย ขอบคุณครับ